สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเจอกันกับคำทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ประจำเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พลังดาวเริ่มขยับใหญ่ หลายดวงเดินหน้าแรง และที่สำคัญ ดาวพุธ ดาวประจำตัวของชาวกันย์ จะโคจรเดินหน้าแบบเต็มสปีด เดินข้ามถึง สาม ราศีในเดือนเดียว เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ดวงชีวิต วาสนา และโอกาสใหม่ๆของคุณกำลังพุ่งแรง แซงลัคนาอื่นแบบเห็นได้ชัดเลยครับ ดาวพุธเดินหน้า ชีวิตขยับ การงาน การเงินเริ่มดีขึ้น พอดาวพุธเดินหน้าแบบเร็วมาก สิ่งที่เคยสะดุด ติดขัด ล่าช้า จะเริ่มขยับตัวให้เห็นผลชัดเจน คุณจะรู้สึกว่าหลายอย่างในชีวิตเริ่มราบรื่นขึ้น ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน และเรื่องส่วนตัว ส่วนดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรเป็นมหาจักรอยู่ในราศีธนู ซึ่งเป็นตำแหน่งที่แรงมาก ส่งผลให้มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่ หรือได้ของใหญ่เช่น บ้าน รถ ที่ดิน รวมถึงโชคลาภแบบฟลุกๆ ก็โดดเด่นขึ้นมาด้วยครับ เดือนนี้ถือว่าเป็นจังหวะดวงเฮงจัดหนักของชาวกันย์จริงๆ สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ดาวพระเกตุหนีภพมรณะ ตลอดเดือนธันวาคม ดาวพระเกตุจะสถิตอยู่ในราศีเมษ ซึ่งเป็นภพมรณะของชาวกันย์ ส่งผลให้ต้องระวัง การเดินทาง สุขภาพร่างกาย อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ภาวะเหนื่อยล้าสะสม เดือนนี้ถ้าพอมีเวลา ชาวกันย์ควรเช็คสุขภาพ ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล หรือทำบุญช่วยผู้ป่วยไร้ญาติ เพื่อเป็นการเคลียร์พลังงานไม่ดีออกจากตัวครับ ส่วนเรื่องเซนส์และลางสังหรณ์จะเด่นมาก หากคุณรู้สึกไม่อยากไป ไม่อยากเจอใคร หรือมีลางแปลกๆเข้ามาแบบกระทันหัน ผมแนะนำให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองไว้เลยครับ จะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ดาวพฤหัสบดีถอยหลัง รับลาภเก่า รับทรัพย์ที่รอคอย ดาวพฤหัสบดีจะถอยหลังอยู่ในภพลาภะ ส่งผลดีมากกับเรื่องลาภผลที่เคยรอคอย เช่น การโอนบ้าน รถ ทรัพย์สินที่รอการจัดการ ผลงานเก่าๆที่กลับมาให้ผลตอบแทน จะเริ่มปลดล็อกในเดือนนี้ครับ หก ธันวาคม ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีธนู พอดาวอังคารย้ายเข้าราศีธนู บรรยากาศในบ้านจะคึกครื้นขึ้นแบบชัดเจน มีคนไปมาหาสู่ ได้รับของขวัญ ของฝาก น้ำใจจากเพื่อนญาติพี่น้อง เหมือนบ้านคุณจะอบอุ่นขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยครับ เจ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม ดวงการเงินเปิดกว้างที่สุดของปี วันที่ เจ็ด ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก และช่วงนี้เองที่จะทำให้ดวงการเงินของชาวกันย์พุ่งแรงแบบสุดๆ เพราะดาวพุธทำมุมดีร่วมกับดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดี ส่งผลให้เงินเข้าไม่ขาด รายได้ดี โชคลาภเด่นมาก มีชื่อเสียง คนทำออนไลน์ยอดวิวจะสูงขึ้น คนขายของทำธุรกิจรายได้จะพุ่ง ใครรอเลื่อนตำแหน่ง รอโปรเจกต์ใหม่ๆ ก็มีเกณฑ์จะได้ข่าวดีด้วยครับ สิบหก ธันวาคม ดาวอาทิตย์ย้าย จะมีญาติจากทางไกลมาเยี่ยม แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังเรื่องฟืนไฟ ไฟฟ้าภายในบ้าน รวมถึงความร้อนใจเรื่องครอบครัวเล็กน้อย ยี่สิบสอง ธันวาคม ดาวศุกร์ย้ายเข้าธนูได้ตำแหน่งสูงสุดมหาจักร นี่คืออีกจุดพีคของเดือน รายได้ การเงิน ผลประโยชน์ ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง มาเต็มทั้งหมดครับ คนที่รอเงินก้อนจะได้ คนที่รอบ้าน รถ มรดกมีสิทธิ์เข้ามา โบนัสก็จะเด่นเป็นพิเศษอีกครับ ยี่สิบสาม ธันวาคม ดาวพฤหัสบดีถอยกลับเข้าราศีมิถุน นี่เป็นสัญญาณว่าปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชาวกันจะมีการเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนอาชีพครั้งใหญ่ และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมครับ ยี่สิบหก ธันวาคม ดาวพุธย้ายเข้าธนู คุณจะโฟกัสเรื่องบ้าน ครอบครัว ญาติพี่น้องมากขึ้น บางคนได้กลับบ้าน บางคนวางแผนซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือเปลี่ยนแปลงภายในบ้าน พื้นที่อยู่อาศัยให้ดีขึ้น ภาพรวมของเดือนธันวาคม เดือนนี้เป็นเดือนที่เหนื่อยแต่มีความสุขมาก งานเยอะ งานด่วน งานล่วงหน้า แต่ทุกอย่างนำพามาซึ่งความสำเร็จและรายได้ ครอบครัวกลับมาคึกคักอีกครั้ง ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงรวมตัว ชีวิตไม่เงียบเหงาเลยครับ เจ้ากันจะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง และมีความสุขจากการได้เห็นรอยยิ้มของคนในบ้านคนในครอบครัว ด้านการงาน ดาวพุธเดินหน้าเร็วทำให้คุณมีงานหลายด้านต้องจัดการ ทั้งงานประจำ งานเสริม งานส่วนตัว แต่ข้อดีคือ ยิ่งทำยิ่งรวย งานค้าขายออนไลน์ การเจรจา นายหน้า ผู้แทนจำหน่าย เซลส์ จะเด่นมาก มีโอกาสปิดยอดแบบสวยๆทั้งเดือน วาจาเป็นทรัพย์จริงๆสำหรับเดือนนี้ครับ ด้านการเงิน ดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งดีทั้งเดือน ทำให้หาเงินง่าย ได้เงินเร็ว มีโชคลาภ มีรายรับพิเศษ ได้รับการสนับสนุนจากแฟนหรือผู้ใหญ่ในครอบครัว มีเกณฑ์ได้มรดก ที่ดิน ทรัพย์สิน ถึงแม้จะมีรายจ่ายเทศกาลปีใหม่ แต่ภาพรวมคือเงินเหลือ ด้านความรัก คนโสด ดวงความรักเด่นมาก จะเจอคนถูกใจผ่าน สังคมเพื่อน ญาติแนะนำ การเดินทาง ออนไลน์ เริ่มจากเพื่อนพูดคุยถูกคอก่อนพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ครับ คนมีคู่ มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวด้วยกัน ได้ไปพบญาติพี่น้อง หรือทำกิจกรรมร่วมกันจนทำให้รักแน่นแฟ้นขึ้น ถ้ามีอะไรค้างคา พูดกันดีๆ จะเคลียร์ได้หมดครับ สุขภาพ ระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กน้อย ปวดศีรษะ ความเครียดสะสม ความเหนื่อยล้าสะสม ถ้ามีเวลาแนะนำให้ตรวจสุขภาพประจำปีครับ สำหรับวันที่ดวงไม่ดี อารมณ์ก็ไม่ดี จะได้แก่วันที่ หนึ่ง สอง สิบ สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมครับ สุดท้ายนี้หากชอบคลิปนี้ ขอเชิญทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ เดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วครับ โหราจารย์ผู้ใหญ่ขออวยพรให้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีแห่งความสำเร็จ สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา ได้สมหวังทุกประการ และขอให้บุญกุศลคุ้มครองทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ